น้องชาย
ฮะ
ไปส่งโรงเรียนหน่อยจ้างจ้าง
ได้ได้ได้
เอ๊ะไปตอนนี้นะ7:55
อ่า
โอเคโอเค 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 น้องชาย
ฮะ
ไปส่งโรงเรียนหน่อยจ้างจ้าง